ไม่แก่และไม่ทรุดโทรม จากคุณมิเรียม ฟิกูโร รามิเรซ เมืองบรุกวิลโล เปอร์โตริโก พระคริสตธรรมคัมภีร์ 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อที่ 16 เหตุฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อ ถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจภายในนั้นก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ทุกวัน เมื่อหวนไปคิดถึงต้นหางนกยูงที่ดอกสีแดงอร่ามยืนต้นอยู่ข้างสะพานใกล้ถนนไฮเวย์ในเขตชุมชนของฉัน มันงามตาและน่าดูมาก เช้าวันหนึ่งมันถูกคนงานก่อสร้างโค่นเพื่อขยายถนนให้กว้างขึ้น น่าเศร้าที่ต้นไม้ดอกงามหายไปเหลือไว้แต่ตอ เวลาผ่านไปกว่า 40 ปี แต่ต้นไม้ต้นนั้นไม่ยอมตาย ตอของมันโตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่ มีกิ่งก้านแข็งแรงยิ่งกว่าเดิมเสียอีก เมื่อกลับมาดูอีกที เดี๋ยวนี้เราเห็นมันเป็นต้นไม้ดอกแดงบานสะพรั่งงดงาม เราเองก็เหมือนกันที่ประสบอันตรายและเจ็บไข้ได้ป่วย ถึงรูปกายภายนอกของเราจะเปลี่ยนไปตามวัยที่ร่วงโรย แต่โดยความเชื่อในพระเจ้า เราจึงถูกสร้างใหม่วันต่อวัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณที่ทรงเป็นเพื่อนถาวรไม่เปลี่ยนแปลง แม้เมื่อชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลายถูกทดลองและขออธิษฐานตามที่พระเยซูทรงสอนว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้ ขออย่านำข้าพระองค์ไปในการทดลอง ขอให้พ้นจากสิ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจ อาเมน ข้อคิด ถ้าชีวิตของเราถูกโค่นล้ม พระเจ้าทรงซ่อมและสร้างเราขึ้นมาอีก เป้าหมายของการอธิษฐาน ขอบพระคุณสำหรับความงดงามของสิ่งทรงสร้าง